ค่ะคุณผู้ชมนี่มาดู ส้มทีนี้ ส้ม เบอร์4เบอร์5เบอร์6อันนี้ตลาดส้ม เนี่ย ถุงละ80ส้มโชกุน ไปอยู่ข้างนั้น ไฟสว่างสวัย มีส้มทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ซื้อมาเหมาไปคั้นน้ำขาย ลืมไปซื้อร้านน้ำส้ม เบอร์3เบอร์4ส้มถูก ซื้อบ้านเรา3 โล 100ส้มทั้งนั้นน่ะเนี่ย นี่ก็ส้ม เดินสบายเดี๋ยวนี้ตลาดทำสะอาดสะอ้าน น่าเดิน ไม่ร้อนฝนตกก็ไม่เปียกแดดก็ไม่ร้อน หมดแล้ว มีอยู่หรอกคุณอะแต่ว่าจะไม่เดินแล้วไงเหนื่อย ส้มเขียวหวาน140 160นี่อันนี้เขาขายเป็นถุง กล้วยก็มี นี่ตลาดกล้วยพาเดินดูตลาดกล้วยหน่อย กล้วยหอม กล้วยกับส้มหันหน้าชนกัน คุณลุงจะกินมะละกอ กล้วยหอม เดินดูเผื่อเขามี ขายเป็นหวี ขายเป็นเข่งกินไม่ไหว ขายเป็นหวีจะได้ซื้อ ถุงละ150 บาท ส้ม กิโลละ20
แสดงว่าเฮียนี่เสียว่ะ แสดงว่ามันเสียข้างหนึ่ง
เราจะไม่ได้กิน กล้วยแบ่งขายแล้วไม่มี หวีละ100เนี่ย ใส่ถุงไว้นี่ไม่รู้เท่าไหร่ เดินทะลุออกมานี่ก่อน อันนี้ตลาดมะม่วง ม่วงแก้วสวยสดใหม่แก้วขมิ้น มะม่วง พาเดินมาถึงนี่เลย ทุเรียน มีไหมก็พอมี แต่ลูกใหญ่ ขายส่ง ไม่ได้ขายปลีก ป้าจะมาซื้อไอ้นี่ มะละกอ เดินมาก็เลยดูเห็นทุเรียนก็ถ่ายให้ดูนิดนึง เขาไม่ได้ติดราคา ไม่ได้ถาม เพราะว่า มันไม่ใช่หน้ามันนะเนาะ ก็เลยไม่อยากจะกิน เพราะว่ากินของที่ไม่ใช่ฤดูมัน ไม่เต็มร้อยอ่ะ อันนี้ตลาดส้มโอ คุณลุง ก็จะกิน มะกอเนี่ยซื้อมะกอให้คุณลุง ผู้ชม กิโลละ15 บาท กิโลละ15ว่าสัก2 ลูกได้ไหม
ไป10 โล
ล่ะ10 โล จะซื้อไปกินท่านหน่อย เขาก็จะขาย เป็น10 กิโล ถ้าเราจะกินเข้าไปยังไงหมด10 กิโล เขาขายส่งอะเนาะ ว่าเขาไม่ได้
เล็กไม่มีเหรอ
เราต้องหาร้านที่เขาขายปลีก น้องขายปลีกไหม ซื้อสักลูกสองลูกไปกิน อ่ะ ได้แล้วแล้วก็ แอปเปิ้ล แล้วก็ คลิป ชมตลาดสี่มุมเมือง ผลไม้อลังการนี่ก็ คงจะจบลง เพียงเท่านี้ เดี๋ยวซื้อ ส้มโอสักแพ็ค ไปกิน แต่ว่าแม่ค้าไม่อยู่ แพ็คเท่าไหร่หนูขายไหมแพ็คหนึ่งขายไหม ป้าซื้อส้มโอแพ็คหนึ่งขายไหม
จะขายจ้า
แพ็คเท่าไหร่
จ้า
เอาแพ็คหนึ่งลูก ซื้อส้มโอไปกิน
ได้จ้ะเพิ่งแกะแล้วเพิ่งแพ็คกันเหรอ
นะ จบคลิป ซื้อส้มโอ1แพ็ค แล้วก็พบกันใหม่ หรือว่าจะพาไปที่ไหนนะ ขอบพระคุณเลยค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ